รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธศาสนาทั้งหลาย โอกาสได้ชมคิดดีแลนด์อยู่เช้า ของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ในเดือนมิถุนายนก็มีวันสำคัญต่างๆ ก็ผ่านมาแล้ว เช่นวันวิสาขบูชาก็ดี วันอัฐมีบูชาก็ดี ก็เนื่องในวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลาย ประเทศไทยเรานี้ มีเสาหลักอยู่ ด้วยกันสามเสาหลักด้วยกัน ก็คือหนึ่งชาติ สองศาสนา สามพระมหากษัตริย์ สามสถาบันหลักนี้ถือว่าเป็นหลักชัย ของประเทศนั่นเอง จะขาดหลักหนึ่งหลักใดเสียไม่ได้เลย หลักที่หนึ่งก็คือชาติ คือประชาชนทุกหมู่เหล่าที่อยู่ร่วมกัน ใต้ร่มโพธิสมภาร เรียกว่าชาติ ศาสนาก็คือคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า หากษัตริย์ก็สิ่งที่เราเราและท่านทั้งหลาย ต้องเคารพ เทิดทูนบูชา เป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามหลักนี้เราและท่านหลายต้องเคารพเทิดทูนบูชา พุทธศาสนาก็เป็นหลักหนึ่ง ในจำนวนสามหลัก ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และพุทธศาสนาเกิดขึ้นมามีขึ้นมา ก็โดยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์สมเด็จพระมีพระภาคเจ้า ได้ทรงประทาน คำสั่งคำสอน ไว้ สิ่งที่พระเจ้าทรงห้ามไม่ประพฤติปฏิบัติ มันจะเป็นเวรเป็นกรรมเป็นทุกข์เป็นโทษ และท่านทั้งหลาย ก็ไม่ควรประพฤติปฏิบัติมันจะเป็นเวรเป็นทุกข์เป็นโทษ สิ่งใดที่ท่านทรงอนุญาต ให้พึงประพฤติพึงปฏิบัติได้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แล้วก็พึงประพฤติปฏิบัติในสิ่งนั้นๆให้ครบสมบูรณ์ได้ เพราะนั้นพุทธศาสนานั้น เป็นศาสนา ที่สามารถจะพิสูจน์ได้เรียกว่าเอหิปัสสิโก เราน้อมมาได้ทุกเวลา ที่ว่าน้อมได้ทุกเวลาหมายถึงว่าเป็นคำสอนที่เป็นอมตะ อย่างเช่นที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะว่าทำดีย่อมได้ความดี แต่ความดีนั้นทำการการกระทำความดีนั้นต้องมีบุมีหลักสองประการ คือหนึ่ง ทำมากๆสองทำนานๆทำดีให้มากทำดีให้นาน ความดีก็ปรากฏขึ้นได้ บางท่านบางคนทำดีบางท่านบางคนทำดีไม่มาก ทำดีไม่นาน ความดีก็จะไม่ปรากฏได้หรือปรากฏอาจจะช้า แต่การความดีปรากฏขึ้นก็ต้องทำดีให้มากๆทำดีให้นานๆก็จะได้ปรากฏขึ้นได้ นี่ในทางพุทธศาสนายืนยันได้เลยว่าจะเป็นอื่นไปไม่ได้ บางท่านอาจจะท้อแท้ท้อถอยว่าทำความดีแล้ว ก็ไม่เห็นความดีปรากฏ ท่านจะเข้าใจผิดแน่นอน คนทำความดีย่อมความดีปรากฏอย่างน้อยสุดก็ห่างไกลความชั่วนั่นเอง การทำความดีก็คือทำให้ตัวเองได้ห่างไกลจากความชั่วความเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหลายอย่าประมาทอย่าสงสัยอย่ากังขาเลยว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำดีต้องได้ดีเป็นที่แน่นอนนั่นเอง ขณะนี้พุทธยานมาฆบูชาสอนซึ่งตั้งที่อยู่หมู่สาม ตำบลสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกณ จุดนี้ก็ฝนตกตกตามฤดูกาลทำให้อุดมสมบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายผ่านไปยังจังหวัดนครนายก จะไปเที่ยวชมธรรมชาติให้เป็นอาหารตา ให้ไปไหว้พระขอพรในพระเจ้าพระบูชานุสรณ์ก็จะเป็นอาหารใจอย่างยิ่งอันเดียวไหว้พระหลานเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบ องค์ไหว้พระเจ้าสิบสองราศีประจำปีเกิดไหว้พระประจำวันก็จะเป็นสิริมงคลนั่นเองขอเจริญพรท่านทั้งหลายมีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญเจริญพร มาไหว้พระขอพรที่พุทธยานมาฆบูชาสอนโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
เชิญชวนคุณผู้ชมแวะเข้ามาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มากราบพระขอพรไหว้สิ่งอันเป็นมงคล และขอเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าถวายบังคมสักการะพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงผนวดประดิษฐานอยู่ณภายในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะ ช่วงต่อไปเรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ